สวัสดีค่ะ มาเป็นพิธีกรน้อย
สองสิ่งเสริมทางให้ไฟรู้เราเรียน โรงเรียนเราชื่อบ้านปะอาว
ทองเหลืองสดใส ผ้าไหมสวย
เราเลือกเป็นแนวหน้าปลูกปั้นเยาวชน ยามนาตระการฟ้า สูงทน ไปอยู่เรือนยอดบน
ที่เคารพครับ และท่าน ผู้อำนวยการ และท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านครับ
ต้นใหญ่บากเคว้งคว้างรากคำร่มเย็น ปัญญาเป็นดังแก้วนรชน รักเมืองอุบลนอเงา สืบสานต่อฝึกฝนดีเก่ง เพียรไฟคุณธรรมเข้า สุขแท้สิ
แล้วหนูซื้อข้าวเหนียว ว้ายทำไมเก่งอะ
ยามนาตระการฟ้า สูงทน ไปอยู่เรือนยอดบนคุ้มกว้าง ปีกแห้งช่วย
ห้องสมุดโรงเรียนบ้านปะอาวเป็นห้องสมุดที่จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย และก็มีมุมสืบค้นมากมาย
ปัญญาเป็น
ดิฉันมีความยินดีและก็ภาคภูมิใจที่โรงเรียนได้รับเกียรติจากสพฐ ให้คณะผู้บริหารและครูภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมาศึกษาดูงาน ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนบ้านปะอาว มีความยินดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากโรงเรียนสอนทักษะอาชีพ การศึกษาภาคบังคับ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จำนวน 120 โรงเรียนได้มาดูงานโรงเรียนของเรา รู้สึก ชื่นชมและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เราได้ ทำกิจกรรมต่างๆมาเป็นตัวอย่างของ โรงเรียนต่างๆได้ ขอบคุณครับ